ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลเนาะ ในตอนเช้าๆนะครับ ก็เมื่อคืนก็ไม่ทำคลิปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับเนื่องจากว่า ติดประชุมนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับก็ วันนี้เนาะลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ซึ่งก็ เป็นงวดประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม หกเจ็ด นะครับ ซึ่งก็ งวดที่ผ่านมาเนาะกลุ่มตัวเลขนะครับที่ลุง ได้วางเนาะ ก็ กลุ่มตัวเลขเด่นเนาะเลขเด่นด้านด้านล่างนะครับด้านล่างมุมมุมซ้ายเนาะ ก็ยังเดินมานะครับ มา อีกอีกงวดหนึ่งนะ ก็คือ ลุงให้ไป หนึ่ง สอง สามเนาะให้ไปสามตัวนะครับก็ปรากฏว่า ไปเข้านอย ไปเข้าบนเนาะเข้าบน วี ไอ พี ก็คือหนึ่ง สามนะครับแต่ชุดสองตัวที่ที่ลุงวางเนี่ย ลุงวางหนึ่ง สี่ไว้นะครับ ลุงวางหนึ่ง สี่ไว้ก็ถือว่าหลักสิบเนาะ หลักสิบ ถือว่าเข้าตรงตำแหน่งนะครับหลักสิบนะครับแต่ว่าชุดสองตัวที่เป็นหลักหน่วยเนี่ย ลุงให้สี่กับห้าเนาะ ก็ถือว่า มาขยับ ขยับลงมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับแต่ท่านที่ เอากลุ่มตัวเลขนะครับนี่ไป ไปรูดเนาะ ก็น่าจะได้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนงวดวันที่สิบแปดมีนาคมนี้เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับดูการวิเคราะห์ แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดวันที่สิบแปดมีนาคมหกเจ็ดนะครับ การหาผลลัพธ์เนาะ การหาผลลัพธ์ครับในรอบนี้นะครับก็ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็ มีเศษเกิดขึ้นเหมือนเดิมเนาะ ฉะนั้นแล้วก็การที่จะได้มา ของกลุ่มตัวเลข เลขเด่นนะครับให้ครบ นะครับตามจำนวนที่เราจะ จับคู่เพื่อไปวางนะครับก็ต้อง ลบหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้อีกหนึ่งตัวนะครับฉะนั้นแล้วก็ แจ้งให้พี่น้องได้ทราบนะครับ ส่วน ผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับจากงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ ได้เก้านะครับ <coughs> ส่วน วี ไอ พี วี ไอ พี ล่างนะครับ วี ไอ พี ล่าง งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับ ก็คือ เก้าหนึ่งนะครับ <coughs> การหาผลลัพธ์นะครับ ก็จะใช้ ผลลัพธ์ ตัวนี้เนาะ ผลลัพธ์ตัวนี้กับ บวกกับสิบล่างเนาะสิบล่างงวดที่ผ่านมาก็คืองวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับ สิบล่างก็คือเก้านะครับ อ่าก็จะได้ ผล ได้ตัวบวกเนาะก็คือ เก้าบวก เก้าบวกเก้าเนาะก็จะได้เท่ากับ <coughs> เท่ากับ สิบแปดเนาะ เท่ากับสิบแปดก็เอาแปดมานะครับทีนี้ก็มาดู เด่นเนาะ เด่น ที่จะใช้ในการวางสองตัวเป็นหลักหน่วยนะครับอ่า ก็เอา หนึ่งมาเนาะอ่าหนึ่งมาลบนะครับ หนึ่งมาลบก็จะได้เจ็ดนะครับ ได้เจ็ดได้ <coughs> แล้วก็ดึงแปดมาเนาะ ก็จะได้เด่นอยู่ที่ <coughs> เจ็ดกับแปดเนาะ ส่วนหลักสิบเนาะหลักสิบที่จะเอามาจับคู่กับสองตัวนี้นะครับก็จะ ใช้สามตัวนะครับสำหรับหลักสิบนะครับ เนาะ งวดนี้ก็จะมี หนึ่งมีสองแล้วก็สามนะครับ อ่าซึ่ง อ่างวดที่ผ่านมาเนาะก็ ชุดนี้นะครับหรือว่ากลุ่มนี้เนาะอ่ามาถึงสองตัวเลยนะครับ อ่า ก็ให้ไปหนึ่งสองสามเหมือนกันเนาะปรากฏว่า อ่าบนเนาะ อ่าบนออกหนึ่งสามนะครับ <coughs> ก็เข้าสองตัวนะครับ อ่าคู่เด่นเนาะมาดูคู่เด่นกันก่อนนะครับ คู่เด่นเนาะก็จะใช้ อ่าสองตัวนี้เนาะอ่าสองกับสามนะครับ อ่าก็จะมี สองเจ็ดเนาะสองเจ็ด สองแปด สองเจ็ดสามเจ็ดเนาะสองเจ็ดสามเจ็ด สองเจ็ดสามเจ็ดเนาะอ่าแล้วก็ <coughs> สองแปด สามแปด นะ คู่รองนะครับ คู่รองก็จะมี หนึ่งเจ็ดเนาะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ อ่า ก็ได้มาหกคู่นะครับอ่าซึ่งก็ถือว่า ไม่น้อยไม่มากจนเกินไปเนาะอ่ากำลังได้ลุ้นนะครับอ่าน้อง เอฟ ซี ก็ นำไปเป็นแนวทางนะครับได้นะครับก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ซึ่งลุงตั่นก็ได้ เน้นหนักตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าตามสถิตินะครับตามสถิติก็ชี้ให้เห็นนะครับ ตามที่ได้ วิเคราะห์มาเนาะ กลุ่มกลุ่มสองกลุ่มเนาะกลุ่มนี้ก็จะลุงก็จะใช้เป็น หลักหน่วยนะครับในการจัดวางนะครับส่วนตัวนี้ก็ เป็นหลักสิบนะครับก็อธิบายให้เข้าใจตามนี้นะครับ หลักสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ลักษณะของผลลัพธ์ในรอบนี้นะครับก็ มีเศษเกิดขึ้นเหมือนเหมือนคนที่ผ่านมาเนาะ ก็ ถ้าเป็นในลักษณะนี้นะครับ ในการ หา เลขเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะใช้เป็นหลักหน่วยเนี่ยก็ต้องลบหนึ่งนะครับ ตามหลักของสูตรนะครับ ที่เคยทำมานะครับ บางท่านก็อาจจะ สงสัยเนาะว่าบางงวดทำไมบวกขึ้นบางงวดทำไมลบลงนะครับก็ ผลลัพธ์มีเศษเนาะก็เลยต้องลบลงนะครับ ก็ในรอบนี้เนาะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้าเนาะ เก้าแล้วก็ สิบล่างก็เป็นเก้าเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็การบวกตัวเลขลงมาเนี่ยก็ ก็ต้องเป็น กลุ่มตัวเลขนะครับที่ได้จากการ วิเคราะห์เนาะ ถ้าลบลงมาก็จะได้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนกลุ่มด้านล่างนะครับกลุ่มด้านล่างก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับก็ ก็ก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ